วันนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายที่น้องอะตอมจะอยู่ที่บางแสน ก็เลยมี mission ตั้งโจทย์ไว้ว่าโอเค จะไปทำอะไรที่อยากทำไปกินอะไรที่อยากกินตามมาฮะ มาแล้วนะครับ น่ากินมากนะ จุ่มแบบนี้โปะกับข้าวคุณเกี่ยวกับข้าวพี่ ดนตรีและการแสดงคณะที่อยู่หน้าประตูพอดีเลย เด็กคณะเราเคารพนับถือนะฮะทุกคนต้องว่าไปเลยไหม
ไปค่ะ
ไปจ้า นี่นะครับให้ดูบรรยากาศชายหาดบางแสนนะฮะ ก็คือว่าที่บอกว่าอยากกินผัดมาม่าซอยสดใสลุ้นกันว่าจะทันจะได้กินไหมวะบุญจะหนุนนำให้ฉันได้กินผัดมาม่าซอยสดใสหรือเปล่า สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องอะตอมอีกแล้ว นานมากนะฮะที่ไม่ได้มาอัดคลิปถ่ายวิดีโอแบบนี้ ก็คือว่า special แน่นอน วันนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายที่น้องอะตอมจะอยู่ที่บางแสนนะฮะหลังจากที่เรียนจบมาแล้ว 2 เดือน ก็มีได้กลับบ้านไปไปทำภารกิจลูกผู้ชายนะไปทำเรื่องเกณฑ์ทหารแล้วก็ไปบวชเรียนด้วยคุณเห็นไหม คิวยังไม่ขึ้นไม่เปิดให้ดูนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเราผูกพันกับแบบเมืองบางแสนมาก ผูกพันกับมหาวิทยาลัยมาก คือมันอยู่มา4 ปีอะมันก็ผูกพันเหมือนบ้านอยู่แล้วมันก็ happy นี่ให้ดู เก็บของฮะ เก็บของพรุ่งนี้ย้ายออกนะครับ ก็เลยมี mission ตั้งโจทย์ไว้ว่าโอเค คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรที่อยากทำไปกินอะไรที่อยากกินมันจะได้แบบว่า happy แล้วก็ไม่ค้างคาอะไรแล้วนะฮะหลังจากที่จะไปจากบางแสน แต่ว่าบอกก่อนว่าไปครั้งนี้ก็คือไม่ได้ไปรับ เดี๋ยวก็คงได้กลับมาแต่มันก็คงไม่ได้แบบ อยู่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยววันนี้ทุกคนต้องติดตามกันว่าน้องอะตอมจะแบบว่าไปทำอะไรบ้างพูดเลยว่าแต่ละที่แต่ละ mission ก็คือแบบ สุดยอดอยากให้ตาม ครบทั้งกินทั้งอะไรต่ออะไรงั้นไปแล้วอันนี้คือนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปกินชาบูนะฮะ1 ทุ่มไปเจอกัน ตามมาฮะขั้นแรกของเรานะฮะคือการมากินชาบูอันนี้คือความตั้งใจเลย กับเพื่อนสาวชาวสุรินทร์ นะครับเพราะว่าบางแสนก็คือเป็นดินแดนของชาบูหมูกระทะแล้วก่อนที่จะจากไป อยากกินมากซึ่งวันนี้มาอยู่ที่ร้านตำนานก็คือร้านชาบูหน้ามอนะฮะเป็นตำนานจริงๆ มีคนพอสมควรนะฮะเดี๋ยวไปดูตอนกินว่ามันจะแบบแซ่บราคาย่อมเยาเหมาะกับนิสิต199เท่านั้นเมื่อได้น้ำจิ้มมานะครับสิ่งที่ต้องทำคือปรุงก่อน เบสพื้นฐานคือแซ่บอยู่แล้ว เราแค่เพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมเข้าไปนะฮะร้านนี้คือเป็นขวัญใจนิสิตเพราะว่า ทานง่ายราคาถูกจ้ะ ยังไม่มาแล้วนะครับ สั่งแบบแกล้งๆก่อนในระยะแนะฮะ เราว่าร้านนี้ก็คือขวัญใจเด็กๆเพราะว่าราคาถูกทานง่าย99คือทานเซ็ตหมูแบบนี้ได้แล้ว นะครับเหมาะกับกระเป๋าตังค์เด็กแบบเราหนึ่ง mission ที่อยากทำก่อนไปจากบางแสนนะครับคือกินชาบูจ้ะ คุณจ๋ากินชาบูที่ไหนก็ไม่ happy เท่ากินที่บางแสน นะครับเทโพดลงไปน่ากินมากนะครับแล้วทางเรานี่ได้มาแล้ว ทางเราเป็นสายตับนะฮะ จุ่มแบบนี้และนี่ โปะกับข้าวคุณเกี่ยวกับข้าว happy สไตล์คนไทยนะครับทุกอย่างก็คือ ทานกับข้าว อุ้ยคำใหญ่มาก ดีมาก คือหมูชิ้นใหญ่มาก โอ้ยตายแล้ว ดีมาก สูตรนี้นะครับดีมากเรียนรู้มาจากเพื่อนสาวชาวสุรินทร์ก็คือ ชาบูกับข้าว คุณ โปะอย่างเงี้ย มันนัวขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ครับข้าวเหลือก้นถ้วยแล้วสูตรนี้ก็คือ happy มากคุณ เติบ ลงมาแล้วนัวเอ้ยน้ำจิ้มต้องนัวกว่านี้ต้อง โชกโชกให้อุ้ยโดนพริกโดนกระเทียมนี่คุณอย่างนี้ คุณเอาข้าวอีกถ้วยหนึ่ง แล้วตอนนี้นะครับเราสองคนก็กินอิ่มกันแล้วนะ
ไม่มีแรงแล้ว
วันนี้กินกันแค่แบบพอดีพอดี happy มีความสุขมาก นะเป็นรสชาติที่คุ้นเคย กับ เพื่อนสาวชาวสุรินทร์ที่เดี๋ยวจะคงไม่ได้เจอกันแล้วนะครับไม่อยากดึงเศร้าเลย เดี๋ยว mission ยังไม่จบเพราะว่าบอกไว้แล้วว่าก่อนจะจากลาจากบางแสนมีหลายอย่างบ้างที่อยากทำมีหลายสิ่งมากที่อยากกินยังกินได้อีกจ้ะ <laughs> ยังกินได้อีกเดี๋ยวไปตามเลยจะไปไหนต่อครับนี่นะครับเป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าเราทั้งสองคนและเพื่อนนะฮะมาอยู่กันที่ หน้าคณะดนตรีและการแสดงใช่ครับทุกคนผมจบการศึกษาจากคณะดนตรีและการแสดงคณะที่อยู่หน้าประตูพอดีเลยนะเหตุผลที่มาก็คือว่าขออนุญาตทำแบบเพราะไม่มีคนเลยคือเนี่ยทุกคนคือหน้าคณะนะครับจะมีองค์รูปปั้นพ่อพิฆเนศนะครับแล้วก็มีองค์พระพุทธรูปก็คือ ก่อนที่เราเหมือนจะลาจากไปแล้วเราก็จะเหมือนอยากมาแบบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ตอนนี้ก็คือแบบ เปลี่ยนรายการไหมตีเสียงลงแล้วก็ล่าไม่ล่าดีกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปไหว้เดี๋ยวพาไปไหว้ครับให้ดูบรรยากาศอยู่กันสองคนนะฮะ ไม่มีใครเลย เธอแล้วมันเงียบมาก มืดมาก ถ้ามาคนเดียวไม่เอานะเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปเราจะเดินไป
ขับมอไซค์
โอเคบรรยากาศก็คือแบบ มากๆแล้วก็ด้านหลังอันนี้เป็นโปสเตอร์เทศกาลละครของพวกเรานะฮะรุ่นที่ผ่านมา แต่ว่าโดนโควิดซัดไปนิดหนึ่งนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะพามาไหว้องค์พ่อนะครับองค์พ่อก็คือเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า เด็กคณะเราเคารพนับถือนะฮะทุกคนต้องไหว้เรารู้สึกว่าเหมือนเราก็เป็นเด็กอะจบไปแล้วเราจะไปที่นี่เราก็เหมือนอยากจะมาขอพรท่านว่าเป็นสิริมงคลนะครับ แล้วค่อยๆรีเสียตามบรรยากาศ ไปเลยไหม
ไปค่ะ
ไปจ้า ขอแนะนำสักหน่อยว่าเมื่อแต่ก่อนนะฮะคณะตรงนี้คือจะคึกคืนมากเป็นพื้นที่สำหรับการซ้อมละครเนาะ 2-3 ทุ่มนี่คือยังมีคนอยู่โต๊ะตอนนี้ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วเธอไปก่อนนะ ไปก่อนแล้วเมื่อกี้ขำมากที่มึงถามว่าทำไมถึงมาไหว้ตอนคืนวะ
เออ
กลางวันกลางวี่ไม่ไหว้ให้มันดีๆวะก็คือหน้ามอบูรพาของเรานะฮะจะมีเป็นศาลที่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ก่อตั้งแล้วแล้วก็ตั้งใจนะฮะว่าแบบว่าโอเคจบไปก็ต้องหม่องมาไหว้ท่านหน่อยเพราะตอนที่ก่อนเข้ามาเราก็ไหว้ท่านเนาะบอกกล่าว งานต่อไปก็ต้องบอกกล่าวเช่นกันนะครับนี่นะครับตามคุณแขไขไปเลยนี่ครับ ศาลตรงนี้ฮะ ซึ่งจะอยู่บริเวณประตูหน้ามอพอดีนะครับซึ่งน้องอะตอมตั้งใจไว้แล้วว่าแบบคือเราไหว้หน้าคณะแล้วหน้าประตูมอก็ต้องไหว้เช่นเดียวกันนะเพราะว่า เวลาเราเข้ามาเรียนเราก็เหมือนฝากตัวเป็นแบบเป็นลูกเป็นหลานท่านนะครับก็ต้องอะไรก็เป็นความเชื่อของเด็กมอบูนะครับก็ต้องเหมือนอาการบอกกล่าวให้เป็นสิริมงคลเนาะชีวิตหลังจากนี้นะครับไหว้เสร็จแล้ว2จุด ดีใจมากสำเร็จแล้ว2 mission เอ้ย3 mission ดีได้กินชาบูแล้วนะครับแล้วก็ไหว้ศาลพ่อพิฆเนศหน้ามอแล้วนะฮะแล้วก็มาไหว้ อันนี้ศาลหน้ามอนะฮะซึ่งศักดิ์สิทธิ์มาก นิสิตทุกคนที่เป็นนิสิตในมอบูทุกคนต้องแบบต้องไหว้ท่านนะตั้งแต่ทั้งก่อนที่เข้ามารวมถึงเวลาแบบว่า มีสอบวิชาต่างๆอ่ะขอให้ผ่านขอให้ไม่ติดทุกคนก็มาบนเขา
ใช่ฉันก็เคยมา
อ่ะ mission ยังเหลืออีกเพียบเลยคืนนี้นะฮะตามกันต่อ
<laughs> ตามค่ะ
เดี๋ยวไปอีกจ้ะเพราะว่าเรื่องมูเตลูไม่จบแค่นี้จ้ะหนูจ้ะ ที่สี่นะครับเป็นศาลเจ้าพ่อบางแสนนะฮะที่ตั้งอยู่ตรงชายหาดบางแสนเลยซึ่งอันนี้คือตั้งใจแล้วเพราะว่าก่อนที่เราเข้ามาเรียนที่นี่ฮะเราได้มาขอพรกับเจ้าพ่อว่าขอให้ได้ อ่ะโอเคก็คือว่าตอนที่กำลังจะเข้ามาสอบเข้าที่มอบูอย่างเงี้ยฮะก็คือได้มีการมาขอพร ได้มีการมาขอพรกับเจ้าพ่อว่าขอให้ติดมอบูรพาแล้วก็ติดจริงๆแล้วก็เวลาเหมือนเราขับผ่านนะเราก็จะไหว้ท่านเหมือนเป็นหลักผู้ใหญ่ตลอดแล้วก็วันเนี้ยเราสองคนคือเรียนจบแล้วก็คือก็อยากจะว่าให้เป็นสิริมงคลในชีวิตแหละนะครับมันก็คือความเชื่อความศรัทธาเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปไหว้ก่อนนะครับ รู้สึกสบายใจมากๆนะเพราะว่าก็เคารพท่านเหมือนแบบเป็นญาติผู้ใหญ่นะฮะเรามาอาศัยอยู่เมืองบางแสนเราก็มีความสุขมาตลอด4 ปีเนาะจะไปแล้วก็เหมือนมาบอกลาผู้ใหญ่มาขอพรให้พวกเราแบบไปแล้วโชคดีนะครับ
ก็ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นช่วงนี้จะเป็นแพลงก์ตอนบูมด้วยทะเลสีเขียว
แพลงก์ตอนบูม น้ำขึ้น คือคืนได้เนาะเราสองคนคือคืนได้เนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือสำรวมมากเดี๋ยวพาดูทะเลนะครับก่อนลาจากแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะใส่แมสตลอดมีกระดาษเช็ดมือนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวน้อย
คือคืนได้สิ แทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยนะครับนี่นะครับให้ดูบรรยากาศชายหาดบางแสนนะฮะตอนอยู่โควิดรอบที่3แล้วก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวน้อย
So hang up on how shitty I've been feeling. I'm sorry I feel no attraction and none of this minute really. 'Cause I've been so long, so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long, so long.
Happy ปะ Happy คลิปนี้อีก10 ปีเดี๋ยวเราเปิดดูแล้วร้องไห้
Yeah. 'Cause I've been so long, so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been so long, so long. Oh, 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 yeah. 'Cause I've been Father, forgive me for you know that I'm always sinning. I take no interest, party in with liquor, fucking down my system. Excuse my language, that's a hang up on how shitty I've been feeling.
เปิดตัวสมาชิกเพิ่มนะครับ เอ้า นี่มันรายการ
มันรายการ
ล้อมวงเล่านี่เฮ้ยรายการล้อมวงเล่า
เออใช่แล้ว ตาไม่เห็นตาเลย
เปิดตัวเพื่อนอีกคนหนึ่งคิดถึงนางมากน้องเนย
คิดถึงเหมือนกัน
ใช่คือตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เจอแล้วเพราะเนี่ยน้องอะตอมก็คือจับกลับบ้านพรุ่งนี้คุยน้ำตาจะไหลถือว่า mission complete คิดถึงกันเรียนกันต้อง4 ปีเนยร้องไห้แล้วเหรอ
ไม่ได้ร้อง เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก
เนยอย่าตะโกน อย่าตะโกนเนย
เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกนะคะ
เจอตอนไหน เธอจะไปเกาหลีแล้ว
ทำงานไง ฉันจะไปเกาหลี
อย่าเสียงดังเนยอย่าตะโกนเนยอย่าตะโกน ชิมให้ดูนะครับ คือแป้งอ่ะมันนุ่มมาก แล้วสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวหวานตัดกันคือสุดยอด แล้วอยู่กับเพื่อนๆ happy อ่ะ นอนหลับแล้วคืนนะ
แล้วนัดเสื้ออะไรเนี่ยเด็กมอบู เสื้อต้องแบบนี้ถึงจะเรียกเด็กมอบู
อะไรอะไรเอาอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
ไม่เกิดนัดกันไง
อ๋อโอเค
ดูดิดูดิ
เฮ้ยจริงๆด้วย
อันนี้คือไม่ได้นัดหมายกันนะทุกคน
โต๊ะเรา ห้ามเสียงดังโต๊ะเราห้ามเสียงดัง
เขาจะปิดแล้ว
มึงแล้วแต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่กล้าตกนะครับมาข้างนอกก็จริงแต่ก็แบบทำความสะอาดตลอดที่ แอลกอฮอล์หมดไงก็เลยไม่ได้ฉีดพ่นก็เช็ดเพื่อความ safe นะนี่ก็คือเลือกที่ที่มันไม่แออัดโปร่งนะแล้วก็ไม่มีคนแบบ เยอะก็เพื่อความ safe แหละทุกคนจ้ะ ก็มาต่อมาหาที่ที่คนไม่เยอะนะฮะเงียบๆเพื่อแบบนั่งคุยกันแล้วก็ ใส่แมสตลอดมี แต่ไม่เงียบเพราะว่า ชมรมสเก็ตคุณพี่อันนี้คือย่อมๆตรงนู้นคือเป็นโขลงเลยเห็นไหมอะ
เป็นครู
ชมรมสเก็ต แต่เดี๋ยวเราสามคนก็จะไปหาที่นั่งคุยกันนะครับเพราะพวกนี้ก็คือเดี๋ยวน้องอะตอมก็คือต้องกลับแล้วจะไม่ได้เจอเพื่อนๆอันนี้คือเรียนจบแบบไม่ใช่การปิดเทอมแล้วเปิดเทอมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคือไม่มีแล้วนะ ก็เลยต้องแบบว่าขอเก็บเกี่ยวหน่อยแต่ใส่แมสนะครับมาอยู่ด้วยกันก็คือใส่แมสตลอดแล้วก็เช็ดมือ นะฮะ safety ไม่ต้องห่วงเลย mission ของน้องตอมก็คือยังไม่ครบเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่บอกว่าอยากกินผัดมาม่าซอยสดใส
อืม
ลุ้นกันว่าจะทันจะได้กินไหมวะแต่ว่า mission อื่นๆก็คือทำครบหมดแล้วตั้งแต่กินชาบูไปจนถึงแบบ อะไรตาอะไรใช่ก็รู้สึกสบายใจแต่ก็ลุ้นกันว่า
วาย
บุญจะหนุนนำให้ฉันได้กินผัดมาม่าซอยสดใสหรือเปล่า นะครับอ่ะไปหาที่นั่งคุยกันกรุบกริบก่อน สรุปนะครับ mission สุดท้ายร้านผัดมาม่าตรงนี้ที่เป็นตำนานก็คือ ปิดแล้วเรามาไม่ทันเพราะนี่มันคือเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เสียใจอยู่ที่ไม่ได้กินเพราะคิดว่าคงจะอีกนานเลยคงไม่ได้กินแต่ว่า
มึงเรามาช้าไปค่ะ
เราวันนี้เราก็ถือว่าเราก็สำเร็จเราทำอะไรอย่างสำเร็จนะเราก็ได้เจอพงได้เจอเพื่อนก็ต้องตัดใจว่าหรือเราจะทดแทนด้วย
อืม
ข้าวเหนียวหมูตรงนั้นวะ
ก็แล้วแต่ตอม ได้หมดแล้วแต่ตอม
ตัวจริงมันต้องลุยไหม
เอาดิ
อ่ะไปข้าวเหนียวหมูตรงนู้นครับ เราจะมาทดแทนด้วยสิ่งนี้นะครับ เด็ดไม่แพ้กัน ตรงนู้นไปแล้วว่าผ่านมา ได้ข้าวเหนียวหมูแล้วนะครับส่วนเด็กมอบูทุกคนต้องเคยกินและรู้จัก นะฮะวันนี้ก็ แขเราปิดตรงนี้เลยไหม
ปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกัน
อันนี้วันนี้ก็คือถือว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วถ้าเกิดตามเวลาที่ถ่ายคลิปอยู่ก็คือเกือบตีหนึ่งอุ้ย
ใช่
ตอนเช้าก็คือกลับแล้วมึง
เราจะไม่ได้อุ้ย
ไม่ได้เจอ อ่ะงั้นกูขอเล่นซีนซึ้งด้วยการมึงอย่าร้องไห้นะ
ไม่ร้องหรอก
อวยพรให้มึงโชคดีนะมึงนะเพื่อน เราจะไม่ตัดขาดความสัมพันธ์กันโอเคปะ แล้วเราก็คือจะกลับมาเจอกันอีกเมื่อมีโอกาส
อือฮึก็กูอาจจะต้องแบบมีโอกาสที่จะไปแบบว่า ร่วมชะตากรรมกับมึงที่กรุงเทพอันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เราจะไม่พลัดพรากจากกันง่ายๆแน่
แขกูไม่ดีใจแล้ววะ เอาอีกแล้วเหรอ
ๆพูดเผื่อไว้ให้มึงเตรียมใจ
อะตอมแขอีกแล้วเหรอ
อะตอมแขไม่มีวันตายค่ะ อุ๊ยคำพูดนี้ไม่ควรพูดออกมา
กูไม่อวยกูไม่อวยพรอะไรต่อละกัน
มึงอะ
เออกูจะคิดถึงมึงเสมอแล้วกันนะ
คิดถึงเสมอแล้วก็นั่นแหละอุ๊ยไม่อยากพูดเดี๋ยวแบบเป็นซีนแบบฉากเรียกน้ำตา
แต่เมื่อกี้กูหายดราม่าแล้วแต่ยังบอกว่าเรื่องชะตากรรมกันต่อคือ
พูดให้เตรียมใจไว้เฉยแต่ความจริงแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้ไปก็ได้อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ได้คือต่างคนต่างมีหน้าที่แล้วก็ชีวิตของตัวเอง
โอเคก็โชคดี ไว้เจอกันนะมึงจบเป็นเพื่อนเพื่อนไม่เคยความสัมพันธ์เป็นเพื่อนไม่เคยตัดขาดและไม่เคยห่างหายจ้ะอยู่เสมอเนาะอ่ะบาย
ใช่ บ๊ายบายค่ะทุกคน
บายจ้ะเจอกันนะฮะฝากติดตามช่องด้วยครับ ปิดทำไมอ่ะปิดทำไมอ่ะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเกือบจะตี 1แล้วเพิ่งจะเสร็จห้องเดี๋ยวจะมากินข้าวเหนียวหมูสักนิดสักหน่อยละกันนะ ข้าวเหนียวหมูซอยสดใส แบบนี้คุณกล้องดูตรงไหน คุณดูไหน รสชาติที่คิดถึง มัน ความจริงเพื่อนเราอ่ะมี เยอะมากนะทั้งเอกแต่ว่าคือบางคนจบมาสักพักหนึ่งแล้วบางคนก็แยกย้ายกลับบ้านแล้วบางคนก็ได้งานแล้วอะไรอย่างเนี้ยก็จะมีที่เหลืออยู่ที่ได้เจอกันก็คือประมาณเท่าที่เห็นนี่แหละครับอ่ะชนหน่อย อวยพรเพื่อทุกคนนะฮะ ขอให้โชคดี เอาตัวรอดให้ได้แล้วก็เป็นคนดีนะจ๊ะคิดดีปฏิบัติดี เจอกันคลิปหน้าครับ